โอเค ไม่แน่ใจว่าคนนี้ จะไปหรือเปล่า เพราะว่าครบ 6 คนแล้ว ไม่รู้จะใครต่อยังไง ถ้าอยากให้จะ recap ใครก็บอกได้นะ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเต็งปีนี้เห็นประมาณนี้ แต่ถ้าใครนึกได้อีกก็บอกมาได้ ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะ เสพเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ อย่าเป็นบ้า อย่าป่วยทางจิต อย่าเป็นคนไม่มีหัวคิด คิดก่อนที่จะด่าคนอื่น แล้วคิดก่อนที่จะคอมเมนต์นะจ๊ะ ฝากไว้นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้อยากตอบโต้อะไรหรอก เพราะเชื่อว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละนะจ๊ะ เอาเวลาไปตั้งใจทำมาหากินนะ อ่ะ วันนี้คนนี้ เป็นคนที่ ตัวแทนสายสะพายบ้านเกิดของดิฉันเองนะคะ พิษณุโลกสองแควน้องกรองทองอ่ะ ขอพลังงานไพ่ขออนุญาตกรองทองด้วยนะลูก สาวสองแควคนนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้สายสะพายพิษณุโลกในการสู้ศึก Miss Universe Thailand ในปีนี้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรบารมีท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่ฤาษีบารมีครูบาอาจารย์ 3 ใบจ้า 8ไม้เท้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า 9ดาบเครียดวิตกกังวล The Star อ๋อลัดกองทองลัด ลัดไพ่ถือว่าดี แต่มีไพ่เสียซึ่งเสียมาก ไพ่เสียคือเสียมาก เพราะเสียที่ mindset แล้วเสียที่ความคิด เพราะว่าไพ่ใบเนี้ยคือไพ่ที่ปิดกั้นความสำเร็จ อ่ะ มาดูไพ่ที่เสียกันก่อน 9ดาบ คิดเยอะคิดมาก วิตกจริต กลัวกังวล สีหน้าแววตาดูเครียด บางกรณีหมายถึงนอนไม่หลับฝันร้าย มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท ปัญหาที่เกี่ยวกับสายตา นอนเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ถ้านอนน้อยแย่นะ แย่ทั้งสุขภาพกายแล้วแย่สุขภาพใจระวังทรุดด้วยนะ ห่วงสุขภาพ ไม่มีอะไรต้องกลัวนะ ไม่มีอะไรต้องกลัวนะ เลิกกังวลไปเอง เลิกคิดไปเองนะ ใครจะเป็นตัวเต็งตัวเป้งตัวแม่มาจากไหน อย่ากลัว อย่ากังวล กังวลได้แต่อย่าให้ถึงขั้นวิตกจริตอ่ะ เก็บไปเครียด เก็บไปฝันนอนหลับฝันร้ายอ่ะไม่เอานะ ไพ่เสียใบนี้ใบเดียวแล้วค่อนข้างเสียเยอะ เพราะว่า น้องต้องปรับอะความคิดตรงเนี้ย เลิกกลัวพร้อมลุย 8ไม้เท้า อาจจะได้ส่งออกต่างประเทศหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามีลิขสิทธิ์ไหนให้ส่งออกได้ ความหมายใบนี้8ไม้เท้าความก้าวหน้า การโกอินเตอร์ การประสบความสำเร็จ การได้เลื่อนขั้น การได้เลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าขยับขยาย โอกาสเข้ามาแบบไม่คาดฝันความหมายดี The Star เธอออร่า charisma เนี่ย ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางหมด ทุกอย่างลงล็อกลงตัวเป๊ะเห็นไหมมือที่เท control เนี่ย control น้ำเนี่ย2อันเนี่ย มันคือความอุดมสมบูรณ์นะ แล้วมันคือ balance มันคือสมดุลอะ แสดงว่าทุกอย่างลงตัวแล้วนะลูกกองทอง ทุกอย่างลงตัวแล้ว เลิกกลัว เธอมีออร่ามากนะ ชุดราตรีเธอถ้ามันเป็นคอนเซปต์ที่เกี่ยวกับดาว เกี่ยวกับคริสตัล เกี่ยวกับความระยิบระยับเปล่งประกายนะ เธอจะเกิดและเจิดจรัสมาก พี่รอลุ้นชุดราตรีของเธออยู่ เพราะถ้าชุดราตรีของเธอเกิดเจิดจรัสปิ๊บปั๊บมิบมับนะ เตรียมตัวไปยืนรอรอบลึกๆได้เลย เธอมีโอกาสลุ้น เดอะสตาร์ดีมาก ข่าวดี ชีวิตเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ออร่า ความสำเร็จ มันเลิศอะดาวจรัสฟ้า เธอคือเดอะสตาร์ เพราะฉะนั้นวันนั้นเธอจะฉายแสงและโชนแสง พี่เตือนแค่นี้ อย่าเครียด อย่าวิตกจริตนะ แค่นั้นจบนอนเยอะๆ พักผ่อนให้ดีๆ มาดูกันต่อ รอบ 20 ไหวไหม มาดูดิ อย่าเครียดเกินไป ชีวิตไม่มีอะไรต้องกลัว แล้วก็ไม่มีอะไรต้องเครียด ฉันโดนด่าทุกวัน ฉันยังไม่เครียดเลยเนี่ย 20 คนสุดท้าย ได้ไพ่เดียวกันนลินเลย 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ ต้องเต็มที่จึงจะชนะ การแข่งขันสูง เธอไม่ยอมฉัน ฉันไม่ยอมเธอสู้ตาย แล้วจะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง สู้ค่ะ เคี่ยวลากดินแค่ไหนก็สู้ค่ะ เหนื่อย เสียเหงื่อ เสียพลังงานแค่ไหนก็สู้ จำไว้เลยว่า 30 อ่ะ มันคือดวง แต่ 70 อ่ะ คือตัวเรา หนูสู้นะลูก แล้วจะประสบความสำเร็จ เรามันลูกพระนเรศวรอยู่แล้ว จงเอาความเป็นนักรบนักสู้ในตัวหนูออกมา แล้วขจัดความกลัวซะ ลงในสนามรบ อย่ากลัวตาย จำคำนี้ไว้ คิดว่า 20 คนไม่น่าพลาด ถึงแม้ว่าจะเคี่ยวลากดินอยู่นะ 12 คนล่ะ 12 คนทำไมมันดูขัดขัดฝืนฝืนน่ะ ไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบหมายถึง ดื้อรั้นดันทุรังฝืน ถ้าจะให้เตือนน่ะ อย่าทำอะไรที่ไม่เคยทำ อะไรที่แปลกประหลาด อะไรที่ตัวเองไม่มั่นใจ ท่าเดินท่าโพสอะไรที่ไม่ได้ฝึกซ้อมมา อย่าฝืนรั้นดันทุรังทำ มันจะดูขัดขัด มันจะไม่ smooth แล้วมันจะดูออกมาแบบลังเลเก้เก้กังกัง เอาแบบนี้เลย ความหมายไพ่แบบนี้ก็ต้องเตือนกันแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย รอบ 12 คนหินจังเลยอะ เด็กถือดาบอะ ขอเปิดขยายอีกใบหนึ่งนะ ขออีกใบหนึ่ง เพราะไพ่แบบนี้สุ่มเสี่ยงมาก ได้มา2ใบว่ะ สุ่มเสี่ยงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีแบบเนี้ย Mindset ก็สำคัญนะ ทัศนคติอีโก้และ mindset เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ เหมือนโดนเทอ่ะ หรือแบบไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมากับ3ถ้วยเฉลิมฉลอง แสดงว่าก็ยังมีรุ้นอยู่ เอาเป็นว่ารอบ 12 คนน่ะ ไม่แน่ใจว่าเจองานหินหรืองานหนักยังไงนะ แต่ก็ทำให้เต็มที่ ถ้าผ่านรอบ 12 คนไปได้อ่ะ ไม่จอดที่ 12 ก่อนนะ รอบ 5 คนสุดท้ายเนี่ย ขอดูหน่อย ก็ยังมีลุ้น ก็ยังมีลุ้น เพราะไพ่ใบเนี้ยดี เพราะฉะนั้นน่ะ 5 คนสุดท้าย 3 คนสุดท้ายยังได้เลย เพราะฉะนั้นด่านที่สำคัญของกรองทองคือ 20 ตัด 12 ทำอย่างไรก็ได้ให้มายืนในรอบ 12 คนสุดท้าย เพราะว่าไพ่ไม่ค่อยดี ไพ่ไม่ค่อยดี มีใบเนี้ยเป็นตัวช่วย แต่ก็ต้องได้รับความร่วมมือ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ยอมหักไม่ยอมงออะ เป็นไพ่ซ้ายจัดขวาจัดไม่มีจุดกึ่งกลางอ่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับความคิดไหม ไพ่ใบนี้หมายถึงความดื้อรั้นก็ได้ หรือการฝืนทำอะไรบางอย่าง หรือหมายถึงความไม่มั่นใจก็ได้ ความผิดพลาด การสะดุดแบบเนี้ยก็ได้อะ มันเลยรู้สึกว่า เฮ้ยรอบ 12 คนมันดูแปลกๆ แต่ถ้าทะลุเข้า 12 คนได้อะ 5 คนง่ายมาก 3 คนก็ไม่มีปัญหาได้เดอะซันน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขออวยพรให้หนูตั้งใจทำให้เต็มที่ แล้วทำตามที่เรามั่นใจเท่านั้น อย่างอื่นก็อย่าดื้อ ถ้าดื้อแล้วมันไม่ได้ส่งผลดี ทำตามที่ซักซ้อมกันมา แล้วทำในสิ่งที่เรามั่นใจดีที่สุด ถ้าทะลุ 12 คนได้ 5 คนไม่มีอะไรยากเลย คิดว่าผีเลียหน้าแน่นอน ถ้ายืน 12 คนตัดเข้า 5 ผีเลียหน้าแน่นอน จะดูมีอะไรที่แบบดึงดูดสายตาของคนและกรรมการ เพราะฉะนั้นผ่านด่าน 12 คนไปให้ได้ 5 คนกับ 3 คนรออยู่นะจ๊ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ ขออำนาจบารมีพระพุทธชินราช แล้วก็สมเด็จพระนเรศวร ปกปักรักษาอำนวยอวยพรให้น้องกองทองโชคดีนะลูก สวัสดีค่ะ